ชาติมาเที่ยว เห็นอาจารย์ยืนอยู่หน้าวัดเนี่ยไม่ต้องไปชวนเขามาถ่าย เพราะเวลาเขาไม่อยากถ่าย อาจารย์ก็อายเป็นเหมือนกัน
ฮะ
เนี่ยครับ แต่ถ้าเกิดเป็นเราสามคนไปวิ่งเข้าใส่อาจารย์เลย
ดิฉันทำยังไงให้ไปวัดแล้วได้เจออาจารย์ต้องทำยังไงก่อน
วัดดวง
จริง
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 แล้วพยายามเวลาไปพยายามถามพี่คะอาจารย์เฉลิมชัยอยู่ไหมคะ
ไปขี่บิ๊กไบค์
ก็ไม่ได้มีใครเขาตอบไง
ไปออกรอบ
โอ้อยากเจออาจารย์เลยนะคะ
ครับ
อ้าวเรื่องของการลงทะเบียนลูกหนี้เจ้าหนี้นะวันนี้ไปถึงไหนกันแล้วคุณผู้ชมนี่ครบสัปดาห์ไปแล้วเนาะ
เงียบๆนะ
ยังเงียบๆกันอยู่เลยแล้วปัญหาก็ยังเกิดขึ้นวนลูปเหมือนเดิมเลยค่ะเราไม่อยากจะเสี่ยงไปเจอกันกับเจ้าหนี้ที่มันดูน่ากลัวแล้วก็ทวงดอกเบี้ยโหดด้วยนะคะปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยคุณผู้ชมมันกัดกร่อนสังคมไทยมาอย่างยาวนานจริงๆเราเห็นความพยายามในการเร่งแก้ปัญหาของรัฐบาลเพื่อแก้ไขภาระหนี้สินให้ประชาชนแต่ว่าพอเศรษฐกิจมันชะลอตัวนะคะหลายคนก็ยังเลือกที่จะไปหยิบยืมเงินนอกระบบบางครั้งเนี่ยมันมาเป็นแอปเหมือนกันนะแต่ว่านอกระบบด้วยซึ่งมันก็มีความเสี่ยงนะคะกับดอกเบี้ยโหดทวงแบบน่ากลัวหรือบางครั้งก็โดนหลอกไม่ได้เงินเลยค่ะ โดยครั้งนี้ค่ะแนะนำคุณผู้ชมว่าถ้าอยากจะได้สินเชื่อแบบถูกกฎหมายมาใครที่ยังคงเป็นหนี้อยู่แล้วก็รู้สึกว่าโหสิ้นปีมีเรื่องต้องใช้เงินเยอะมาฟังดิฉันทางนี้ดีกว่าค่ะบริการยืมเงิน LINE BK นะคะเปิดโอกาสให้คนไทยเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายแล้วก็ปลอดภัยผ่านแอปพลิเคชัน LINE บนมือถือของเราเนี่ยแหละคุณผู้ชมภายใต้บริการอย่างมีมาตรฐานโดยบริษัทกสิกร LINE จำกัดซึ่งเกิดจากความร่วมมือกันระหว่างธนาคารกสิกรไทยแล้วก็ LINE แอปแชทอันดับหนึ่งของไทยอยู่ภายใต้การกำกับของธนาคารแห่งประเทศไทยด้วยนะคะเอ๊ะแล้วยืมเงิน LINE BK มันดียังไงนะมันดีแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมเขาอนุมัติไวสมัครง่ายใน LINE ที่เราเอาไว้แชทกันเนี่ยแหละสมัครได้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่ต้องมีสลิปเงินเดือนนะคะใครๆก็สมัครได้มีรายได้ขั้นต่ำ 5,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นวงเงินสูงสุดให้ต้อง 800,000 บาทแน่ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.5% ต่อเดือนถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่าเราจะกู้ได้เท่าไหร่ลองไปขอวงเงินเอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะขอเอาไว้ถ้าไม่กดใช้ไม่เสียดอกเบี้ยไม่เสียประวัติด้วยนะคะอ่ะมาสมัครยังไงล่ะทีนี้วิธีการสมัครง่ายๆเปิดแอปพลิเคชัน LINE ไปพร้อมกันได้เลยค่ะคุณผู้ชมเปิดเข้าไปใน LINE นะคะหลังจากนั้นคุณผู้ชมเลื่อนมาล่างสุด Wallet เนี่ยเขาจะอยู่ขวาสุดเลยกดไปที่ปุ่ม Wallet ไอ้ที่หน้าตาเหมือนกระเป๋าตังค์นั่นแหละกดเข้าไปเลยค่ะแล้วก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนกดตรง LINE BK นะคะแค่นั้นเลยคุณผู้ชมแล้วก็กรอกไปตามระบบเขาถามเป็นภาษาไทยนะคะกรอกง่ายเปิดบัญชีเงินฝาก LINE BK กดสมัครวงเงินให้ยืมทำตามขั้นตอนในระบบแล้วก็รอแจ้งผลใน LINE แค่นี้ได้เลยนะคะ นอกจากนี้ยังมี Line BK บริการอื่นๆ เช่น Line BK Alert แจ้งเตือนเงินเข้าเงินออกใน Line ได้ฟรีค่ะ สแกน QR พร้อมเพย์จากหน้าแชท หรือว่าสมัครบัตรเดบิตออนไลน์ ไม่มีค่าธรรมเนียม รวมไปถึงการซื้อประกันกับ Line BK ได้ง่ายๆอีกด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม เข้าไปได้เลยนะคะ Line at Official Account ที่ @LineBK หรือว่าจะสแกน QR Code ที่ขึ้นหน้าจอณขณะนี้ก็ได้ ดิฉันรับประกันให้เลยนะคะว่าตรงนี้ปลอดภัยได้เงินชัวร์
ใช่
สมัครง่ายๆคุณผู้ชมลองดูก่อนได้เลยค่ะ
ครับชวนคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราใช้บริการไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขนส่งสาธารณะนะถ้าสมมุติเป็นรถโดยสารเนี่ยอาจจะมีพนักงานเก็บเงินใช่ไหมพี่ๆกระเป๋ารถเมล์แล้วก็มีพนักงานขับรถใช่ไหมครับแต่พนักงานต้อนรับเนี่ยไม่มีเราเชื่อไหมรถไฟฟ้าสายสีแดงเขามีพนักงานต้อนรับ
เหรอ
เหมือนบนเครื่องบินเลย เราก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันจนได้เห็นคลิปนี้นี่แหละครับ โอ้หายใจไม่คล่องนะครับด้วยความที่ว่าไม่ได้ไปตรวจร่างกายตั้งแต่ก่อนหน้านี้ตอนนี้ก็เลยไม่รู้ว่าเสียชีวิตจากอาการช้ำในหรือเปล่า
หลอนโรงพักมาก
สนับสนุนโดย บริษัทอ m มาโดกรุ๊ปจำกัด ยาสีฟันสมุนไพรเทพไทยเซนซิทีฟช่วยลดการเสียวฟัน ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล ยาดมตราถ้วยทองกลิ่นลาเวนเดอร์และกลิ่นเลมอน เพื่อนคู่ตัวยาดมคู่ใจจากบริษัทถ้วยทองโอสถจำกัด
6:32 นาทีเชิญที่หน้าจอทีวี นี่หรือคือเคล็ดลับความงาม
โอ้โห
เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ชุดสืบนครบาลเนี่ยบุกทลายโรงงานครีมเถื่อน กวนเองกรอกเองนักเลงพอหลายต่อหลายคนบอกว่า
ครับ
อ้าว และที่โฆษณาไว้ในโซเชียลมีเดีย
อ๋อ
อ๋อ นั่นเพื่อการโฆษณา
โอ้โห
โอ้ย
เท่านั้นฮะ
ก็แค่น้ำพริกเท่านั้นแหละค่ะ
ภาษีทั้งนั้น
เจ็บปวดนะท่าน
เติมแมงดาเข้าไปหน่อยคลุกข้าวร้อนๆเลยอ่ะคุณผู้ชมอ่ะพูดถึงนรกเดี๋ยวพาไปดูเรื่องผีๆกันหน่อยดีกว่าหมอ
ครับ
ครับ
ปลาวันนี้ต้องมาเพราะว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคุณว่าสัปเหร่อต้องกลัวผีไหม
ไม่กลัวสิเจอ
ไม่
เพราะว่าเขา
ศพทุกวัน
ใช่ป่ะเราก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันแต่กลายเป็นว่าวันนี้หมอปลาต้องมาเพราะว่าสัปเหร่อโดนผีสิงค่ะ
ถามว่าทำไม ก็ผี ที่เข้าไปเผานี่แหละฮะ สุดท้ายพอร่างกายอ่อนแอ
มาแล้วครับพี่น้อง All New Mitsubishi Triton ตัวเตี้ย ใหม่หมดหัวจรดท้าย เครื่องใหม่แรงถึง พึ่งได้ กระบะใหญ่ จุเยอะ โอ้ยกำไรแยะ แชสซีใหม่ขับอย่างนิ่ง วิ่งชิวเลย กินน้ำมันน้อย แต่หล่อมาเปลี่ยนยกเครื่องใหม่ยกคัน All New Mitsubishi Triton
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.
กาแฟอาราบัสสปีด 3 in 1 หอม หอม ติดจมูก แบบกระป๋องก็เข้ม อาราบัสสปีดหอมเข้ม คุ้มค่าท้าลอง
ยาหม่องตราถ้วยทองใช้บรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
นุ่มละมุนเกินยั้งใจไปกับช็อกโกแลต ที่จะทำให้คุณใจละลาย ลินเดอร์โดยมาสเตอร์เชฟของลินจากสวิตเซอร์แลนด์
ตั้งแต่พี่ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟัน เดี๋ยวนี้จะกินอะไรสบายมากฟันไม่เสียวแล้ว
เบลบอกแล้วจำนวนคนเสียวฟันจะลดลงค่ะ
แถมสุขภาพช่องปากก็ดีขึ้นมาก
ปากสะอาดด้วยนะคะ
ใช่เทพมาก หลอดหนึ่งใช้นานจนลืมคุ้มจริง ๆ ครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
ผมมีอะไรจะให้ แถแดน
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจังและรสซอสเผ็ดเกาหลีเบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
Honda City Oops เลือกดอกเบี้ย 0%
หรือ Honda ช่วยผ่อน 1 ปี มูลค่า 42,000 บาท
พร้อมอุ่นใจกับ Honda Exclusive Care
จองเลย อย่าพลาด ข้อเสนอเดียวกับ Motor Expo ถึง 31 ธันวาคมนี้
แม่ทุ่มเท พร้อมมอบประสบการณ์ทุกอย่างที่ดีอย่างต่อเนื่อง ใหม่ Enfagrow Enfinitas 3 สูตรเฉพาะที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค คุณค่าที่แม่เลือกสรร ใหม่ Enfagrow Enfinitas 3 ที่มีแลคโตเฟอรินจากนมโค ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินฝาเขียว อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
เฮโมวิตโก มีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิด ยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ด อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บ แซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
หน้ามีปัญหาใช้ 3 ตัวช่วยจากจุฬาเฮิร์บแต่ยิ่งบวก ยิ่ง boost บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา ช่วยลดเลือนริ้วรอย ฝ้าแดดดูจางลง และหน้าดูใสใน 7 วัน แครอทลำไย แตงโม บวกหัวเชื้อกลูต้าไฮยา จากจุฬาเฮิร์บ
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัว ช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะ ชุ่มคอ
รีจีเนสอยากให้ผม return อยากให้ผม refresh งั้นต้องลองชื่อนี้จำให้ดีรีจีเนสรีจีเนสรีจีเนสมีไบโอตินช่วยบำรุงรากผมให้แข็งแรงและช่วยลดผมขาดร่วงลงดิน
หาซื้อรีจีเนสได้ที่ร้านขายยาชั้นนำ
Mega We Care.
QP น้ำสลัดที่เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด อร่อยชิวๆจิ้ม รา ผัด จุ่ม หรือย่าง ไม่วน ไม่ซ้ำ ไม่จำเจ QP เป็นได้มากกว่าน้ำสลัด
ผมมีอะไรจะให้ แถแดน
ใหม่เบนโตะรสซอสโคชูจังและรสซอสเผ็ดเกาหลีเบนโตะอร่อยเด็ดเผ็ดให้โลกจำ
ถ้ามีอาการขาดวิตามิน B เนื่องจากความเครียด ผ่าตัด หรือเจ็บป่วย รักษาอาการขาดวิตามิน B ด้วย NAT B วิตามิน B รวม 9 ชนิด และโคลินไบทาเทรต NAT B จาก
Mega We Care.
พลาด moment สำคัญนี้เพราะพริงเกิลหรือเปล่า ก็มันอร่อยเวอร์หยุดไม่อยู่จริง ๆ
ถ้ารังแคกลับมาบ่อยๆ ไม่ต้องทน ใช้เคลียร์ generation ใหม่ คิดค้นโดยผู้เชี่ยวชาญด้านหนังศีรษะ ด้วยเทคโนโลยีช่วยขจัดรังแคที่ดีที่สุดของเคลียร์และซุปเปอร์วิตามิน 10 เท่า ช่วยปกป้องจากรังแค มั่นใจ 100%เคลียร์ generation ใหม่
ทุกครั้งที่เข้าครัว มีความท้าทายรออยู่เสมอ เพราะเส้นทางความอร่อยไม่มีที่สิ้นสุด น้ำมันพืชเกสรจุดประกายให้ทุกจานเป็นไปได้
ขอบคุณค่ะ
โชว์นี่ซ่าสุดๆไปเลยพี่ ดูนี่สิ
คอนจบคนไม่จบ เปิดเป๊ปซี่ขวดใหญ่เมื่อไหร่ก็ซ่า
ขอซ่าต่อด้วยคนดิ
ซ่าได้ไม่อั้น มีเป๊ปซี่ขวดใหญ่ moment ไหนก็ซ่าสุดฤทธิ์
สเปรย์แก้ไอตาตะขาบ5ตัว ช่วยบรรเทาอาการไอละลายเสมหะชุ่มคอ
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว แต่นมสูตรเดียวที่กี้มั่นใจ High QUHT สูตร DHA สูงขึ้น และ Gross LC Force 2เท่า ต่อด้วยสูตรให้คิดเอง สูตรให้ท้าทาย กี้ว่าใช่ ลูกว่าชอบ
โลกเดือดเพราะคาร์บอนเบเยอร์คูลสีช่วยลดคาร์บอน เพราะเสริมการผลิตด้วยพลังงานสะอาดเบเยอร์คูลสีช่วยลดคาร์บอน เพราะมี ceramic cooling ช่วยให้บ้านเย็น ช่วยลดการใช้พลังงาน ช่วยลดคาร์บอน ช่วยลดโลกร้อน เลือกสีเบเยอร์คูล
สนับสนุนโดยแว็กซี่ผลิตภัณฑ์ดูแลเครื่องหนังเป็นที่นิยมแพร่หลาย ยาแคปซูลขมิ้นชันอ้วยอันจากอ้วยอันโอสถมีจำหน่ายตามร้านขายยาและร้านสะดวกซื้อทั่วไปแป้งทอดกรอบทาสุโกะไม่ใส่ผงชูรสไม่มีกลูเตนแป้งที่ใช่เชฟเอียนใช้ทาสุโกะ กาแฟอาราบัตสปีดหอมเข้มคุ้มค่าท้าลอง ยาแก้ไอตราอาปาเช่และยาแก้ไอตราอาปาเช่สูตรผสมมะขามป้อมบอกแล้วไงไออาปาเช่
7:03 แล้วค่ะคุณผู้ชมดูเรื่องที่อาจจะทำให้แม่ลูกที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยหันมาทำความเข้าใจกันมากขึ้นกับเหตุการณ์นี้นะคะคือคุณแม่ท่านหนึ่งเขาได้รับแจ้งจากทางโรงเรียนว่าลูกไม่มาโรงเรียนแล้วเขาก็ตามไปเจอว่าอ้าวแล้วทำไมหนูไม่มาโรงเรียนอ่ะลูกคือลูกชายของคุณแม่เนี่ยพาแฟนไปหาหมอที่โรงพยาบาลเพราะว่าแฟนไม่สบายแต่พอน้องไม่ได้ไปโรงเรียนคุณครูโทรตามไปหาคุณแม่พอคุณแม่มาเจอที่โรงพยาบาลก็ต่อว่าต่อขานทะเลาะกันกลายเป็นว่าสุดท้ายลูกชายบอกว่าแม่ถ้าแม่ไม่เข้าใจแบบนี้อ่ะก็ไม่เป็นไรงั้นก็ไม่ต้องพูดคุยกันแล้วหนูไม่อยู่แล้วนะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกระโดดน้ำตายค่ะ